สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยงในรายการรีวิวทุกสิ่งอย่างครับ แล้วนี้ผมก็มีสมาร์ทโฟนน่าสนใจจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันกับเจ้า TCL ยี่สิบ อาร์ ห้าจี ครับผม ตอนแรกเห็นชื่อ TCL ก็นึกว่าเขาทำแต่ทีวีนะ แต่พอไปลองหาข้อมูลมาก็ มีทำมือถือไว้หลายรุ่นแล้วเหมือนกัน สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ TCL ยี่สิบ อาร์ ห้าจี เนี่ยจุดเด่นก็ตามชื่อเลย เป็นสมาร์ทโฟนราคาน่ารักน่ารักที่รองรับ ห้าจี แบบที่แท้ True ด้วยนะครับผม ก็คือรับ ห้าจี สัญญาณเต็มๆ ไม่ใช่แบบ สี่จี แล้วไปแปลงอีกทีนึง นะครับ แล้วตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทในราคา ซื้อพร้อมกับโปรโมชั่นของทาง True นะครับ รองรับแค่ซิม True เท่านั้น ก็เห็นจะเห็นว่าราคาแบบเออถูกเกินไปเปล่า แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ซื้อพร้อมกับโปรโมชั่นเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ถือว่า ราคากลางๆ ส่วนสเปคเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยครับ เป็นชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย เขาบอกว่ามันผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ทำให้เร็วแรงแล้วก็ประหยัดพลังงานครับผม ส่วนสเปคอื่นๆ รายละเอียดอื่นๆเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ในเรื่องเกมเป็นหลักๆ เพราะว่าเหมาะกับช่องเรา จริงๆแล้วผมเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมันเหมาะกับทางเรา เพราะว่าเราจะเน้นเล่นเกมไง เราอาจจะอยากได้มือถือที่เป็นเครื่องสำรองที่ราคาไม่แรงมาก เอามาไว้แบบเล่นเกม เพราะว่าเกมที่เราเล่นอย่าง Summoner War อะไรเงี้ย เราก็ต้องฟาร์มแบบตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ แต่ก็เกมอื่นๆ อย่างพวก อาร์ โอ วี พับจี ผมลอง test แล้วก็โอเคนะ เล่นได้ แต่ว่าอาจจะปรับกราฟิกได้ไม่สุด ไม่เทียบเท่ากับพวกรุ่นตัวท็อปๆแหละ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปชมครับผมอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบเรื่องการเล่นเกมนะครับ ก็มาดูที่รายละเอียดสเปคตัวเครื่องอะไรพวกนี้กันก่อนนะครับผม เป็นข้อมูลที่เผื่อใครไม่ได้เอาไปแบบเล่นเกมอย่างเดียว เอาไปใช้อย่างอื่นมันก็ รู้เอาไว้ก็ดีนะ ของในกล่องครับผม ที่แถมมาให้นะครับ จริงๆกล่องก็ดูแบบเรียบง่ายไม่มีอะไรมากนะ จะมีเป็นพวกคู่มือนะครับผม แล้วก็ใบรับประกัน แล้วก็จะมีเคส นี่เป็นเคส ซิลิโคนใสหนึ่งอันนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีเป็น อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ รู้สึกว่าตัวนี้จะยังไม่มีพวก fast charge นะครับผม ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ธรรมดา แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะครับผม ที่เอาไว้ชาร์จ ในกล่องก็จะมีเท่านี้ครับผม อ่า มาเริ่มกันที่ดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วครับผม เป็นจอแบบ เอช ดี Plus ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลครับผม เป็นจอแบบ เอ็น เอ็กซ์ ที Vision นะครับ เทคโนโลยีจอ ก็สีสันสวยงาม แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ Touch Sample Rate ก็คือการตอบสนองต่อการทัชหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวครับ ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เวลาเล่นเกมที่แบบต้องใช้หลายๆนิ้ว หรือว่าจิ้มหลายๆนิ้วพร้อมกันเนี่ย มันจะตอบสนองได้ดี แถมอัตรา refresh rate ของจอเนี่ย จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม ปกติจอมือถือธรรมดาทั่วไปเนี่ย ในสเปคระดับระดับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ มันก็จะทำให้เวลาเราลื่นเลื่อนพวก คอนเทนต์เวลาดู Facebook หรืออะไรเงี้ย มันจะเนียนจะ smooth นะครับผม อันนี้คือข้อดีของจอเขา แล้วก็ละเอียดรอบๆตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องก็จะมีดีไซน์ที่แบบว่า ดูแบบเรียบๆนะ สมมาตรดี <laughs> เป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ ด้านนี้นะครับผม ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power ตรงนี้ นะครับ ถัดมาที่ด้านล่างครับผมจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ไว้สำหรับชาร์จ แล้วก็จะมี รูลำโพง ถัดมาด้านนี้ครับผมก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิม ซึ่งจะเป็นแบบไฮบริด ก็คือสามารถใส่ซิมได้สองซิมก็ได้ หรือจะใส่ซิมหนึ่งแล้วอีกซิมอีกอันนึงเนี่ยใส่เป็น micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ด้านบนก็จะมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า อ่า แล้วก็เมื่อกี้กล้องหน้าครับ ลืมบอกไปความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า ส่วนกล้องหลังครับให้มาถึง สาม ตัวด้วยกัน จะมีกล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับผม เป็นเลนส์ wide ด้วยนะครับผม รองรับ auto focus แล้วก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นเลนส์ macro เอาไว้ถ่ายแบบใกล้ๆเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัววัดระยะชัดลึกชัดตื้นนะครับผม กล้อง depth สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือตรงนี้ด้วยนะ ปกติเขาอาจจะอยู่ที่ทั้งหน้าจอหรือตรงข้างล่างปุ่มนี้ ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้นะ อ่ะในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบ เจ็ด นาโนเมตร ทำให้ประหยัดพลังงานแล้วก็เร็วแรงนะครับ มาพร้อมกับ แรม สี่ กิก รอม หรือความจุตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับผม อ่า แล้วก็ตรง รอม นะครับ เราสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกตรงช่องใส่ถาดซิมตรงนี้นะ สำหรับตัวระบบปฏิบัติการที่ใช้ครับ เป็น Android สิบเอ็ด มาพร้อมกับ ยู ไอ ที่เรียบง่ายของเขานะครับ อันนี้ลองเลื่อนให้ดูว่าความไหลลื่นเนี่ยเป็นยังไง ด้วยหน้าจอ refresh rate ของเขาเนี่ย ผมว่าเอามาใช้ดูคอนทงคอนเทนต์ดู Facebook อะไรเงี้ย มันก็โอเคนะ นี่ และนี่ครับเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที Vision ครับผม โปรแกรมที่เราสามารถเข้ามาปรับหน้าจอได้ ปรับปรุงคุณภาพของจอนะครับ สมมติถ้าเราอยากแบบ อ่ะลดโทนสีให้มันเป็นแบบ warm tone หน่อยถนอมสายตาหน่อย เพราะว่า ถ้าแบบสดใสเนี่ยมันจะมีแสงสีฟ้าเยอะ นะครับผม การใช้งานท่ามกลางแสงแดด นี่ก็เป็นเทคโนโลยีของทางจอ ที ซี แอล เขานะครับผม ก็สำหรับกล้องครับผม อาจจะยังไม่ได้ test อะไรมาก ด้วยสเปคเข้ามาดูที่ นี่นะครับผม ยู ไอ ก็จะมีโหมดอัตโนมัติ ถ่ายวิดีโอ นะครับ ได้ที่ความละเอียดแบบ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับผม ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย มีโหมด Portrait แล้วก็โหมด Panorama นะครับผม นี่ setting กล้องก็จะมี Slow Mo Super Macro อะไรพวกนี้ มี Right Hand ด้วย แต่ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ test กันนะครับ เพราะว่า เราเน้นเล่นเกมครับผม มาครับ ต่อมาเราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพด้านการเล่นเกมกันนะครับผม ก็จะมี เป็นแอปกล่องเกมนะครับผม ตรงนี้เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เกมเทอร์โบ ก็จะเร่งให้ ซี พี ยู เนี่ยมันใช้พลังงานมากขึ้น ก็อาจจะกินแบตมากขึ้นนะครับ แต่เกมก็จะไหลลื่นขึ้นนิดหน่อย แล้วก็จะมีบล็อกการแจ้งเตือน เพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายเพื่อลด ping นะครับ ไอ้บล็อกการแจ้งเตือนเนี่ยก็เวลามีไลน์เด้งอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็จะไม่ขึ้นมานะครับผม เล่นยาวๆไป เดี๋ยวเรา test กับ Summoner War อะ นี่มันก็จะบอกโหมดเกมกำลังทำงาน เรื่องเสียงนะครับ ลำโพงจะออกจากตรงนี้ ที่เห็นเหมือนมีสองอัน จริงๆเป็นลำโพงอันนี้อันเดียวนะครับผม ลองเอานิ้วอุดดู ถ้าเปิดสุดเนี่ยเสียงจะดังมาก แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะออกแบบแหลมๆหน่อย นี่ครับ ปึ๊บ เท่าที่ผมลองนะ มันก็ ไหลลื่นดีนะ เนี่ย เนียนๆไปครับ เปิดนานๆ ฟาร์มนานๆ ก็ไม่มีปัญหาครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวก็ลองเอาไป ฟาร์มดูแล้วกัน นะ ที่เราแยกจู่โจมครับผม ไป จริงๆ Summoner War ก็ไม่ใช่เกมที่กินสเปคอะไรมากมายนะ นี่ก็ เนียนๆนะ ภาพก็ค่อนข้าง smooth นะ ขึ้นมังกรบิน นะเนียนๆไป ไม่มีกระตุกเลยนะ ภาพเนียนกริบ นะครับ สำหรับ Genshin Impact นะครับผม การตั้งค่าของเขาเนี่ยอาจจะปรับได้ไม่สุดนัก เท่าที่ผมลองดูเนี่ย จะปรับกราฟิกได้ที่ นี่นะ คุณภาพต่ำ เพราะว่าถ้ามากกว่าเนี่ยมันจะ ไม่ไหวแล้วนะ มันจะแรงเกินไป ปรับคุณภาพต่ำอย่างนี้ เราก็สามารถปรับ เอฟ พี เอส นะครับ ให้เป็น หกสิบ ได้อยู่ แต่ก็จะแรงเกินไป พอเราปรับเป็น หกสิบ แล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวลองดูฮะ เห็นไหม ว่าการวิ่งการเล่นเนี่ย ก็โอเคนะ smooth เลย แต่ก็ อาจจะมีกระตุกเล็กๆน้อยๆนะ จะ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  เนี่ย อ่ะเวลาวิ่งบางทีก็จะมีกระตุกอยู่นะ แต่รวมๆถือว่าเล่นได้อะไม่มีปัญหา แต่เล่นเกนชินก็อาจจะ เปลืองแบตนิดหน่อยนะ ใช้พลังงานเยอะพอสมควร โอเคครับ ต่อมาก็มาดูกันที่ อาร์ โอ วี เลยนะครับผม สำหรับ อาร์ โอ วี เนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าได้ที่ เอฟ พี เอส สามสิบ นะครับผม ซึ่งมันก็จะวิ่งค่อนข้างคงที่มากเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ ซื้อรองเท้าก่อนนะ มันให้ผมมากลางด้วยว่ะ <laughs> แย่แล้ว ไม่ได้เล่นมานานมาก ต่อมาก็เป็น พับ จี นะ มาดูกัน จริงๆแล้ว พับ จี เนี่ย เราสามารถเซตค่ากราฟิกได้สูงสุดแค่ เอช ดี เท่านั้นนะครับผม อุปกรณ์จะรองรับ แต่ frame rate เนี่ย สามารถปรับได้สูงนะครับ อันนี้ผมโดดลงตรงไหนก็ไม่รู้ว่ะ แค่อยากไปลอง test ให้ดูนะครับว่ามัน ไหลลื่นไหม แต่เท่าที่ลองดูเนี่ย มันก็โอเคนะ เนี่ย เนียนอยู่ วันนึงฉันเดินเข้าป่า ว่า อย่างน้อยก็มีปืนหนึ่งชุด เราจะลองไปหาบวกกับคนดูนะครับ ไม่รู้จะเจอไหม อุ้ย ใครแอบยิงเราวะ อ๋อ นี่เหรอ วาย เราแม่นกว่า บอทปะเนี่ย เฮ้ย ใครยิงอยู่วะ เฮ้ย ไหนวะ หาไม่เจอเลย เสียงปืนมาจากข้างหลังเรา นี่เหรอ ทำไมมันยิงเราไม่โดนวะ อ๋อ นี่เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห บอทแน่ๆอะ ทำไมเลือดเราไม่ลดเลย อ่ะ ก็ให้ดูความไหลลื่น ผมว่าเล่นได้สบายๆแหละ แล้วเอาจริงๆตอนนี้เล่นมาสี่เกม เครื่องยังไม่ร้อนเลยนะเนี่ย หรือว่าผมอาจจะเล่นอยู่ในห้องแอร์ก็ได้ แต่อุณหภูมิถือว่าโอเคเลยฮะ ไม่ร้อนมาก ไม่ร้อนมืออ่ะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้ Android ก็มีหมดแล้วแหละ นั่นก็คือการย่อหน้าต่างนั่นเอง ถ้าเกมไหนที่มันเป็นเกมแบบฟาร์มๆอะไรเงี้ย เปิด auto เราอยากจะแบบดูหนังไปด้วยเนี่ย เราสามารถย่อจอนะครับผม ให้จอมันเล็กแบบนี้ เห็นไหม ก็ปล่อยมัน ตรงเนี้ยก็จะสามารถปรับขนาดจอได้นะครับผม ว่าแบบเออจะเอายังไงให้มันขยายใหญ่แค่ไหน จะกลับไปเต็มจอก็ได้ หรือว่าจะย่อกลับมาก็ได้ หรือถ้าแบบนี้ เราก็สามารถดู YouTube ไปด้วยได้นะ กดผิดนะ ซ้อนเลยเสียง ก็จะมีรวนๆอยู่นิดหน่อยนะ เนี่ย แต่เกมก็จะเล่นได้เป็นจอเล็กๆ อีกจอหนึ่งก็ดูนี่ไปได้ เผื่อใครชอบอะไรแบบนี้นะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี ตัวนี้นะครับ ด้วยราคาและด้วยสเปคเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งเลย สามารถเอามาเป็นเครื่องสำรองที่เอาไว้เล่นเกมได้นะครับ หรือว่าจะเอามาดูคอนเทนต์เล่น Facebook ดู YouTube ดู Netflix อะไรเนี่ย อันนี้โอเคเลย เพราะว่าจอก็สวยอยู่ ถึงแม้จะไม่ใช่ Full เอช ดี เนี่ย แต่มันโอเคเลยฮะ แล้วเรื่องการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ เนี่ยครับ ด้วย refresh rate เก้าสิบ มันก็เนียนอยู่นะ นะ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเนียน เมื่อกี้มันอาจจะกระตุกเพราะว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนะ อืม แล้วก็อัตราการสัมผัสหน้าจอเนี่ย การตอบสนองเนี่ยดี เล่นเกมได้ทุกเกมจริงๆ แต่ว่ากราฟิกอาจจะปรับได้ไม่สุด แต่โดยรวมๆแล้วไหลลื่นนะครับผม ไหลลื่นมากๆ แบตเตอรี่เนี่ย เมื่อกี้ผมลองไปสามเกม เกมละประมาณแบบ สิบยี่สิบ นาที ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เองฮะ คือถ้าเราใช้น้อยๆเนี่ย สองวันอยู่ได้สบายๆ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยผมว่าประมาณวันหนึ่งนะ วันหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่เล่นเกมแบบหนักหน่วงขนาดนั้นนะ ถ้าหนักแบบเล่นต่อเนื่อง แปดชั่ว สี่ หก หก ชั่วโมงอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็หมดเหมือนกันแหละนะครับ โอเค เผื่อใครสนใจนะครับ ตัวเครื่องน่าจะมีให้ลองเล่นที่ Shop True นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอก ถ้าซื้อแบบติดโปรโมชั่นเข้ามาจะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องใช้โปรอันไหนนะ ไปสอบถามที่ True ดูแล้วกัน แล้วก็เครื่องเปล่าราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สเปคตามนี้เลย ได้ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มเมมได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย คราวหน้าจะมีอะไรมารีวิวให้ชมก็รอติดตามกัน สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ